สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OH! POR CHANNEL กันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆตอนเย็นนะจ๊ะวันนี้มีข่าวแบบชุ่มปอดมาฝากกันอีกแล้วจ้าเมื่อแฟนบอยคนเดิมนะครับที่เขาเนี่ยทำการขึ้นจอ LED ทั่วเมืองรอบเซี่ยงไฮ้รอบประเทศจีนของเราเนี่ยเขาก็กลับมาฉลองวันครบรอบเพลงลาลิสา2 ปีกันอีกรอบกันแล้วนะครับเพราะคนนี้ไม่น่าพลาดเด็ดขาดนะจ๊ะเพราะเขาเนี่ยเป็นคนที่มีการสนับสนุนน้องลิซ่ามาตลอดมาและตลอดไปอย่างแน่นอนนะจ๊ะและล่าสุดนะครับแอดนับตึกไม่ถูกจริงเพราะว่ารอบนี้เขาไปขึ้นหลายที่มากๆไม่ว่าจะเป็นในเซี่ยงไฮ้นะเพื่อนๆเป็นตึกเขียนว่า LISA First Single Album นะจ๊ะแล้วก็โอ้โหมีขึ้นคริสตศักราชตั้งแต่ปี 2010 19 อะไรก็ว่าไปมีขึ้นภาพนิ่งลิลิฟิล์มของน้องลิซ่าด้วยแล้วก็ต้องบอกว่าอยู่ใจกลางเมืองกันมากๆหรือจะเป็นสะพานที่เป็นจอ LED ยาวๆไปทางแม่น้ำเนี่ยเขาบอกว่าแม่น้ำบูไห่นะจ๊ะโอ้โหอันนี้ก็อลังการมองจากดาวอังคารก็ยังเห็นเลยมั้งเนี่ยอันนี้สะพานคือมันยาวมากๆแล้วแบบเป็นสีแดงสวยงามมากๆเพื่อนๆนะไม่ว่าจะเป็นภายในเมืองหรือจะเป็นที่แม่น้ำบูไห่ก็สวยงามจริงๆจ้ะหรือจะเป็นที่แบบชิงช้าสวงชิงช้าสวรรค์ตึกสีแดงอะไรอีกหลายๆที่เลยนะครับต้องบอกว่านับไม่ถูกกันแล้วจ้าเขาเรียกว่าไม่ได้ขึ้นแค่ตึกนะจ๊ะไปขึ้นทั้งสะพานขึ้นทั้งชิงช้าสวรรค์กันแล้วหลายกลุ่มนั่นเองนะเพื่อนๆนะซึ่งจริงๆมันคาบเกี่ยวกับประเด็นวันก่อนด้วยที่ชาวจีนเนี่ยเขาออกมาแบบบอยคอตน้องลิซ่าว่าเฮ้ยแต่งตัวเซ็กซี่ไปเต้นที่คาบาเร่โชว์เนี่ยฉันรับไม่ได้นะฉันเลิกติดตามแล้วฉันรับไม่ได้ที่ไปแต่งตัวโป๊เต้นอย่างนั้นซึ่งจริงๆนะน้องลิซ่าของเราเนี่ยต้องมีการ safe ต้องมีการแต่งตัวที่ไม่ถึงขั้นนั้นแน่นอนนะครับเท่าที่แอดไปรู้มาเนี่ยชุดที่น้องลิซ่าจะใส่เนี่ยก็อย่างที่ผู้จัดการร้านเขาออกมาบอกว่าน้องลิซ่าจะแต่งตัวประมาณอารมณ์แบบว่า working woman อาจจะมีชุดรัดรูปแต่ว่าด้วยความเป็น working woman เนี่ยทำให้ชุดมันแค่เซ็กซี่เฉยๆจ้ามันไม่ได้โป๊โอ้โหไม่ได้อะไรจะขนาดนั้นอีกอย่างนึงที่นี่ก็ไม่ใช่คาบาเร่ไร้ชื่อไร้เสียงนะจ๊ะแม่คริสติน่าอากิเลร่าหรือว่าแม่บิยอนเซ่เนี่ยก็เคยไปถ่าย MV Music Video กันมาแล้วนะจ๊ะต้องเรียกว่าเป็นต้นตำรับของคาบาเร่โชว์ที่เป็นศิลปะที่เขาอนุรักษ์เอาไว้นะครับแล้วก็เป็นที่ที่ไม่ได้แบบโอ้โหโชว์ดาดๆไปตามข้างทางไปตลาดนัดนู่นนี่นั่นไม่ใช่แน่นอนนะจ๊ะที่นี่คือ first class นะครับแล้วก็แอดไปเรื่องนั้นได้ยังไงเพราะว่าวันก่อนแอดไม่ได้ทำข่าวนี้นะจ๊ะแต่แอดก็ทราบเรื่องนี้นั่นแหละแต่ว่าทำไม่ทันนะจ๊ะเพราะตอนนั้นก็เหมือนติดภารกิจอะไรบางอย่างด้วยนั่นเองนะเพื่อนๆนะแต่ก็ต้องบอกว่ารอบนี้เนี่ยก็ขอ scope รวมในคลิปนี้ไปเลยก็แล้วกันนะเพื่อนๆเพราะว่าการที่แฟนบอยคนนี้เนี่ยออกมาก็เป็นการเสนอว่าเฮ้ยฉันเนี่ยก็ยังยืนหยัดอยู่ข้างลิซ่าไม่ว่าน้องลิซ่าเนี่ยจะตัดสินใจทำอะไรนะครับถ้าเกิดเป็นความสุขของน้องเป็นการพัฒนาท้าทายศักยภาพของน้องเนี่ยก็เป็นความสุขของน้องและคนที่เป็นแฟนคลับเนี่ยก็ควรจะเห็นน้องมีความสุขแล้วเราก็มีความสุขไปด้วยไม่ใช่ว่าเราไปกำกับชีวิตว่าเธออย่าทำอย่างนั้นเธอห้ามทำอย่างนี้เธอต้องทำอย่างนั้นเธอต้องทำอย่างนี้แล้วก็อย่างที่แอดพูดไปหลายครั้งแล้วนะลองเปรียบเทียบแบบใจเขาใจเราสมมติเราไม่ใช่ดาราดังก็ได้สมมติมีคนมาบอกว่าเอ้ยเธอฉันไม่ชอบอย่างเงี้ยฉันเกลียดแกฉันแกทำไมต้องไว้ผมทรงนี้ทำไมแกหุ่นแบบนี้ทำไมแกแต่งตัวแบบนั้นทำไมแกแต่งตัวแบบนี้เพื่อนๆก็ต้องรู้สึกอึกอัดเหมือนมีคนมาแบบกำกับชีวิตตลอดเลยแต่น้องลิซ่าต้องเครียดกว่านั้นเพราะว่าอยู่ในแสงแฟลชเป็นบุคคลสาธารณะคนหนึ่งที่มีคนรักทั่วโลกเวลาตัดสินใจทำอะไรมันก็มีความเสี่ยงอยู่แล้วนะครับ แต่อย่างที่น้องลิซ่าเคยให้สัมภาษณ์ไปในนิตยสารก่อนหน้านี้นะครับว่าน้องลิซ่าเนี่ยจะให้ความสำคัญและแคร์ความสุขของตัวเองก่อนแล้ว เพราะว่าก่อนหน้านี้รู้สึกว่าจะแคร์คนอื่นมากเกินไปจนตัวเองเนี่ยไม่มีความสุข ตอนนี้อยากจะเป็นตัวเองให้มากขึ้นอยากจะทำในสิ่งที่อยากทำอยากจะท้าทายตัวเองแล้วแอดก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นสิ่งที่เราอยากจะผจญภัยแล้วก็เดินทางไปกับน้องลิซ่าในเส้นทางชีวิตนี้แล้วเราอยากจะตื่นเต้นไปด้วยกัน อย่างที่น้องลิซ่าเคยบอกกับแฟนคลับว่าเราจะแก่ไปด้วยกันนะคะน้องลิซ่าชอบใส่บิกินี่แอดก็ชอบจะทำอะไรขอแค่น้องลิซ่าไม่ติดยาไม่ไปฆ่าคนตายไม่ไปทำอะไรผิดกฎหมายหรือทำอะไรผิดศีลธรรมก็พอ เพราะว่าตั้งแต่เราตามน้องลิซ่ามาก็ยังไม่เคยมีสิ่งไหนที่ทำให้เรารู้สึกไม่ดีหรือว่ารู้สึกผิดหวังเลยนะแอดไม่เคยมีแม้แต่ครั้งเดียวเพราะว่าแอดรู้สึกว่าเอ้ยการที่คนคนนึงไล่ตามความฝันมาถึงทุกวันนี้ด้วยความยากลำบากเนี่ยโอ้โหมันก็ที่สุดของหัวใจของความอดทนที่มายืนหยัดในทุกวันนี้ได้อย่างสมศักดิ์ศรีแล้วการที่จะเดินต่อแล้วก็อยากจะท้าทายเส้นทางความฝันของตัวเองในการเป็นนักเต้นเนี่ยที่แบบว่าจะได้เต้นแนวใหม่ๆตลอดเวลาเนี่ยเราเป็นแฟนคลับถ้าเกิดอยากเห็นน้องลิซ่ามีความสุขก็น่าจะปล่อยน้องไปทำสิ่งนั้นนะครับและอีกอย่างหนึ่งการโชว์นี้เนี่ยก็ไม่ได้เกิดขึ้นทุกวันเกิดขึ้นแค่ 2-3 วันนั้นนะครับแล้วก็อีกอย่างเนี่ยเป็น private ด้วยเผลอๆเราเนี่ยไม่มีโอกาสได้เห็นหรอกจ้าถ้าเขาไม่ปล่อยไม่ตัดคลิปอะไรมาเผื่อแผ่แล้วดูนะเดี๋ยวถึงเวลาจริงๆเนี่ยจะมาร้องขอแบบงอนนอนพะงาบพะงาบโอ้ฉันอยากเห็นลิซ่าเต้นลุคนี้จะเซ็กซี่แค่ไหนฉันอยากเห็นภาพอย่าให้เห็นนะอย่าให้เห็นนะคนที่ว่าน้องลิซ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวว่าโอ้โหในงานเนี่ยจะมีคนเป็นแสนเป็นล้านได้เห็นเพราะว่าคนในงานรู้สึกว่าที่นั่งที่อาจจะไม่ผิดก็เป็นหลักร้อยคนเท่านั้นเองนะเพื่อนๆนะแล้วก็เป็นคนที่แบบจองตั๋วกันเร็วมากจริงๆยังไงเราห่วงน้องลิซ่าได้เราห่วงน้องลิซ่าได้แต่เราอย่าไปกำกับเลยอย่าไปกดดันน้องลิซ่าจนเกินไปนะจ๊ะถ้าเรารักน้องจริงไม่ว่าน้องจะทำอะไรที่มันไม่ได้เดือดร้อนคนอื่นแล้วทำให้น้องมีความสุขเนี่ยเราก็ควรที่จะแบบเอ้ยสนับสนุนแล้วก็ยินดีกับน้องลิซ่าแต่ถ้าใครรับไม่ได้แอดก็เข้าใจนะหรือแบบอุ้ยฉันไม่ไหวแล้วฉันไปต่อไม่ได้เธอเซ็กซี่มากเกินไปอ่ะอันนี้ก็เข้าใจใครที่ตามต่อไหวก็ไปกับแอดใครที่ไม่ไหวก็พักกันก่อนก็ได้จ้าเผื่อวันหนึ่งน้องลิซ่ากลับมาแต่งตัวน่ารักใสๆอย่างเงี้ยก็อ่ะอาจจะกลับมาใจอ่อนอีกรอบนึงก็เป็นไปได้ใช่ไหมล่ะอ่ะใครจะไปรู้แต่วันนี้เรามาโฟกัสที่แฟนบอยนะจ๊ะเขามาเซอร์ไพรส์ทำไมเราไปเรื่องนี้ได้ยังไงก็ไม่รู้นะจ๊ะแต่เอาเป็นว่าแอดก็ได้พูดความรู้สึกของแอดไปอีกครั้งอีกครั้งแล้วก็อีกครั้งแล้วนะจ๊ะยังไงก็คงจะสนับสนุนแล้วก็ support ด้วยความรู้สึกนี้ต่อไปเพราะมันเป็นความรู้สึกที่แท้จริงเลยสามารถพูดกี่ครั้งก็ได้ยังไงถ้าเพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็สามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันใต้คลิปกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้แอดขอตัว say bye ไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ